เอ่อเรื่องนี้เนี่ยคุณทิพานันสิริชนะนะคะ ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเตือนร้านค้าและคนที่เข้าร่วมโครงการนะคะว่าอย่าทุจริตเลยค่ะ เพราะเขาเนี่ยตรวจจับได้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นคดีความ ทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งแล้วต้องเรียกเงินคืนกลับมาทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยเดือดร้อน
ฮะ นะ
ค่ะ
คือคือ มีคนเสนอแบบนี้ ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายใช่ไหม
ค่ะ
ถ้า ในกรณีที่ไม่มีเงินที่จะไปเติมไอ้กระเป๋าตังค์จริงอ่ะโดยหลักแล้วถ้าถ้าสถานะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะอยู่ในโซนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วใช่ไหม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ค่ะค่ะ
เออหรือถ้าอย่างนั้นจริงๆนะถ้านันทิยาสมมติโอ้โหเนี่ยเดือนนี้แย่จังเลยนะจ่ายค่า โน่นนี่นั่นไปหมดเลยเนี่ย
อืมอืม
นะ มายืมตังค์ผมดีกว่า
ใช่
แล้วก็มาใช้คืนต้องใช้คืนกัน
อืม ไม่มีดอกเบี้ย
อ่าไม่มีไม่มีผมไม่กินดอกเบี้ย
<laughs> เออใช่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 ค่ะ
นะอ่าใช่ไหม เนี่ยก็เอาเงินไปเติม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อของเขาคือวัตถุประสงค์เนี่ยที่เขาไม่ให้แลกเป็นเงินสดเพราะอะไรเพราะต้องหนึ่ง
อืม
ต้องการให้ได้ทั้งสองฝ่ายคือทั้งผู้ซื้อ
ก็ได้
ร้านค้าก็ได้เพ้
ก็ได
ราะถ้าเกิดให้เงินสดไปเนี่ยนะในความเป็นจริงชีวิตจริงเนี่ยคุณนัทยา
ค่ะ
เดี๋ยวพอวันที่หนึ่งเนี่ยนะคุณก็อาจจะเอาไอ้ไอ้ร้อยห้าสิบเนี่ยนะ
อืม
สามตัวล่าง
ค่ะคะ
โต๊ะเต็ง อ่าอะไรเงี้ยวิ่ง
<laughs> เออเออ
ก็จะไปอย่างนั้นกัน
ใช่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 
ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็ผิดวัตถุประสงค์
ใช่ใช่
อ่านะ
<laughs> ค่ะ